ครับพี่น้องหลังจากหอบหญ้าขึ้นคันแท่แล้วก็สิพาเลาะทุ่งเบิ่งข้าวเจ้าบาดนี้ มาเบิ่งพันธุ์นี่ใส่ปุ๋ยแล้วข้าวเจ้า10 ไร่คือกัน พันธุ์ที่หอบหญ้าตัดหญ้าออกนั่นคือพันธุ์ข้าวเหนียวพี่น้องปุ๋ยบ่ทันใส่ สิพามาเบิ่งม่วนใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเนาะ หน้า10 ไร่ใส่3 สอบพี่น้องเอ้ยงึดไหล ก็งามอยู่พี่น้องข้าวเจ้าเด้ตัวนี้บาดนี้ พามาเบิ่งพันธุ์ข้าวเจ้า ให้พ่นแต่นะพ่นแต่นะพี่น้อง ผู้ขาพามาเลาะเบิ่งโอ้เขียวละบันพี่น้องใส่ปุ๋ย ฟูละปุ๋ย ขึ้นแล้วเขียวละพี่น้องงาม อันนี้ใส่ปุ๋ยเดียวเรียบร้อยพี่น้อง3 สอบ ใส่ยูเรียพี่น้อง4600ฝนก็สิมาแล้วครับ27มานี่27กรกฎาคม28ครับมานี่มันเป็น27 28มานี่วันอาทิตย์ที่28กรกฎาคม2567โอ้ยฟ้าครึ้ม ตามกรมอุตุเพิ่นว่าอีหลีครับพายุเข้า นี่ผู้ขามาเบิ่ง ม่วนที่หว่านปุ๋ยแล้วครับมาเช็คเบิ่งน้ำนำนะครับเนาะหลังจากไปเบิ่งตัวนั้นนะขาดแซวสะ หัวแซวสะ แต่ว่าพันธุ์นี้ก็ เยาะไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง บ่ขาดผู้ขามาเป่งไว้นี่ น้ำมันก็สิไหลประมาณนี้อยู่ตลอด ก็สิบ่ขาด นะโอ้เขียวครับงาม บ่ได้ตัดครับข้าวเจ้านี่บ่ได้ตัดเลยใบปีนี้ เพราะว่างบบ่หลาย แต่มันก็หญ้าบ่หลายนำนะพี่น้องงามงามพันธุ์นี้มันงาม มันงามทุกปีครับพันธุ์นี้เฮ็ดง่าย หน้าพันธุ์นี้เฮ็ดง่าย พันธุ์นั้นเฮ็ดยากเนี่ย หญ้าหลายแห้งปีนี้แห้งใส่ข้าวเหนียวแห้งบ่เป็นทาเลย ใส่ข้าวเหนียวเบิดเลย10 ไร่นั่นพี่น้อง พามาเบิ่งน้ำให้เทิงเบิ่งมันเป็นสีแห้งๆบ่แม่นร้อยขาดแล้วบ่พี่น้อง บ่ขาดนะเหยาะไว้อยู่ นั่นแต่มันไหลแล้วมันเบิกขาดออกไปเรื่อยนะพี่น้อง โอเคบ่ขาด นี่ ทางเจาะไว้นะครับให้น้ำไหลออก โอเคอยู่พี่น้อง ก็โอเคอยู่งามอยู่ พาเราไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เราเบิ่งไปเรื่อยๆพุ่นละขึ้นไปเทิงๆพุ่นละ แบกกระจกเซินนะพี่น้องนี่ เศร้าหน้าแกงศิละ มึงเขาเบิ่งน้ำก็มีแห้งใจตัวพี่น้องเขียวดี ปุ๋ยขึ้นช่วงหว่านปุ๋ยก็พอดีพายุงด เพราะว่าช่วงนี้สิบ่ทันหว่าน อาจสิหว่านวันที่พุ่นละ31พุ่นละพี่น้อง31สิงหาพุ่นละจังสิหว่านคาดว่าโอ้คือหกเทนอคันแท้ผู้ขาก็ได้ บ่ได้ตัด มาเลาะเบิ่งน้ำมันสิเหยาะไว้ บ่ได้ตัดแล้วให้นี่ก็ได้ ก็หลายแน่อยู่นะพี่น้อง หัววงไหนบ่ บ่น่าหัวดอกพี่น้องเลย โอเคอยู่ดอก งามอยู่นี่ เขียวขึ้นละ ใส่ยูเรีย ใส่ ไนโตรเจนหลายๆพี่น้อง4600ฝนดีอยู่บ่ต้องใส่ไนโตรเจนหลายก็ได้ดอก ผู้ขาเจาะทางไว้ให้มันหล่น ปากกระแง่งก็มีนะพี่น้อง โอ้คันแท้หกพี่น้องเลยบ่ได้ตัด คันแท้รกเหลือเกิน นกตูมบ่มีเลยพี่น้องตุ้งตุ้งตุ้งบ่มีเลย เพราะว่าเขามาเอา เครื่อง ห้อง แล้วก็มาเอาปืนซองกล่องมายิงเอา มีปืนไล่เสือยิงเอาโอ้ยเซ็ตเบิดเลย พิษธรรมศาสตร์เลยพี่น้องบ่ได้ยินเสียงนกห้องเลย ผู้ปียางมาสิบสี่ห้องตุ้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 ง นับเงี้ยวเบิดอะพี่น้อง ธรรมศาสตร์สูญเสียเลยเขาเจ้ามายิงเอาเบิดละ มาเบิ่งหม่องเพิ่นหว่านปุ๋ย โอ้คือขาดใหญ่แท้เนาะคันแท้ให้นั่นเนี่ยเบิ่งเฮ็ดจากปากอยู่บัดนี้ โอเคเด้อพี่น้องงานเขาเราพุ่นเฮ็ดจังปางอยู่พุ่น งานเขาแล้วบัดนี้บักใหญ่เลย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนเบิ่งผลงานก่อน ว่ามันขาดใหญ่หรือน้อยเนี่ยเบิ่งว่ามันใหญ่แล้วเนี่ยเบิ่งหั่น กากวากอยู่นี่เนี่ยเบิ่ง เว้ย งานสร้างละบัดนี้ ว่ามันคันแท้บ่ขาดว่ามันเยาะไว้แล้วมันบ่แม่นตัวนั้น มันขาดคักๆเลยล่ะพี่น้องพาไปเบิ่งก่อน โอ้ ขาดแท้แน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งแล้ว เฮ้ย หญ้าก็หลายพ่อหญ้าบัดนี้ เอ้ยบ่ขาด บ่ขาดนึกว่ามันขาดบ่ขาด แต่มันคือบ่มีน้ำล่ะพี่น้องว่าแม่นมันหัวบ่ บ่ขาดก็หัวแล้วลักษณะนี้ โอ้หญ้าหลายเด้อพี่น้องเอ้ยให้นี่ บ่ได้ตัด ท่านตัดหว่านหญ้าเอ้ยหว่านปุ๋ยโคมหญ้าโคมเขาไปเลย คือว่าโอเคอยู่ดอก จักหญ้าจักเขาพี่น้องงามใส่กันเอาหลด จักใบขาเขาใบหญ้า งามๆนี่ว่าแม่นเขาได้พี่น้องหญ้าได้นี่ จะคือยอดเขานี่จักหน่อย เนี่ยเบิ่งมันเป็นหญ้าพี่น้องว่าแม่นเขาผักบุ้งก็หลาย โอ้ยยอดเขาอุ้ยรัวอยู่ผักบุ้งตะแซ่บ ขี้ข้านเก็บพี่น้องบ่เก็บเอาดอก นะ นี่ให้พ่นแต่นี่พี่น้องโอ้ย ใบเขาต้องพูดถึงแล้วพูดละงาม บ่เป็นหน่วยแล้วบ่เป็นเม็ดปานใด ต้องเกี่ยวใบออกอีกแล้วพี่น้องเลย โอ้ พุ่น ทั้งกลางก็เป็นอันนี้ผู้ค้าลกมาส่ง มาสามบ่ได้สาม นี่ขุดอัดคันแท้นี่ให้มันมาขึ้นอยู่ทั้งคันแท้พี่ เกี่ยวมันอยู่ทั้งคันแท้เอา ผู้ขาเยาะไว้แล้ว บ่ขาดดอกน้ำนี่ไหลลิดลิดลิดนี่ คันบ่เฮ็ดจังซี่ก็น้ำ คันแท้สิขาดเนาะพี่น้องเนาะ พูด ใส่ปุ๋ยแล้วก็งามแน่อยู่ดอก พอได้ บ่ถึง